จี พี เอส News
ผลิตภัณฑ์เสริมแคลเซียมคาลเทรตพลัสโดยนายกฤษเมธาธราทิพย์ผู้จัดการทั่วไปบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัด เปิดตัวแคมเปญภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่เผยโฉมแคทริยาอิงลิชรับบทบาทพรีเซนเตอร์คนใหม่ที่สะท้อนภาพลักษณ์ความทันสมัยความแข็งแรงของกระดูกและโครงสร้างของร่างกายการเคลื่อนไหวที่คล่องตัวและการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเป็นอย่างดีอย่างยิ่งใหญ่อลังการปลุกกระแสคนไทยใส่ใจสุขภาพกระดูกต้านภาวะโรคกระดูกพรุนเมื่อเร็วๆนี้
The man called you on the phone, no one's home. Baby, why'd you leave me alone?
นายเอเดรียน เบนเดกประธานกรรมการและผู้จัดการใหญ่บริษัทเชฟรอนไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์คาวเท็กซ์ส่งเสริมให้พนักงานสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นที่มาของโครงการ Driving Change with Caltex ปันน้ำใจพร้อมสร้างรอยยิ้มและความสุขใจให้กับเด็กๆระดมพลังสร้างห้องสมุดให้กับน้องๆผ่านรายการ Reality ซี เอช อาร์ เชิงสร้างสรรค์ที่เปิดตัวเป็นครั้งแรกพร้อมกันห้าประเทศคือมาเลเซียฮ่องกงไทยฟิลิปปินส์และสิงคโปร์ มุ่งเน้นสร้างแบรนด์ตอบแทนสังคมด้วยกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์พัฒนาการศึกษา
Last night a D J saved my life with a song. You know I hopped into my car.
แมคโดนัลด์ในประเทศไทย จับมือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดตัวแคมเปญเที่ยวเมืองไทยหัวใจอิ่มบุญกับโรนัลด์แมคโดนัลด์เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวภายในประเทศ และนำรายได้ทั้งหมด หลังหักค่าใช้จ่าย สมทบทุนมูลนิธิโรนัลด์แมคโดนัลด์ประเทศไทย เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยเด็กและครอบครัวให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สำหรับผู้มีจิตศรัทธาสามารถบริจาค ยี่สิบ บาท รับโปสการ์ดหนึ่งใบ หรือบริจาค สามร้อย บาท รับโปสการ์ดครบชุด สิบ ใบ พร้อมบัตรกำนัลรับประทานอาหารแมคโดนัลด์มูลค่า สองร้อย บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้ ที่ร้านแมคโดนัลด์ทุกสาขาทั่วประเทศ บริษัทเชลแห่งประเทศไทยจำกัด ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแห่งความสำเร็จของบริษัท พร้อมเปิดตัวประธานกรรมการคนใหม่ คุณอัษฎาหรินสุด ที่เป็นแรงผลักดันสำคัญของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและธุรกิจของบริษัทเชลในอนาคตต่อไป ทั้งนี้บทบาทสำคัญของบริษัทเชลแห่งประเทศไทยในอนาคต เป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงาน และขยายฐานความเชื่อมั่น หรือความหลากหลายของแหล่งเชื้อเพลิง นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอผลิตภัณฑ์และรูปแบบการใช้งานเชิงนวัตกรรม ภายใต้แนวคิด Smarter Product และ Smarter Usage เพื่อส่งเสริมให้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต
ปราดเปรียว ชอบที่เขาคล่องแคล่ว และที่โดนสุดๆอะนะ เขาประหยัด
ประหยัด
น้ำมัน Honda Brio คันนี้ไง
Honda Brio ความสุขที่ลงตัว
ชอบท่องเที่ยว กับสถานที่เที่ยวของประเทศไทย ชอบยานยนต์ พบยนตรกรรมใหม่ๆ ในตลาดประเทศไทย ชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ต ตื่นเต้นเร้าใจกับเกมการแข่งขันที่หลากหลาย ชอบวาไรตี้ยานยนต์ ต้องไม่พลาด วันอาทิตย์ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
ยาย่าชอบแบบเนี้ย เท่สุดๆ
สเปคผมเป๊ะ ทั้งคล่องแคล่ว น่ารัก
อยู่ด้วยแล้วสบาย อุ่นใจได้ตลอดเวลา แถมยังช่วยยาย่าประหยัดได้อีก ว้าว คันนี้แหละ ใช่เลย
ใช่เลย
Honda Brio ความสุขที่ลงตัว
ธรรมชาติ ท้าทาย แหล่งเรียนรู้อารยธรรมโบราณ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว สวรรค์สำหรับผู้รักธรรมชาติและการผจญภัย
ใหม่ทาทาซูเปอร์เอสซิตี้ใจแอนยักษ์ขยัน รถดีเซลเพื่อการพาณิชย์ขนาด หนึ่ง ตัน ประหยัดคล่องตัว เหมาะกับการบรรทุกในเมือง เปิดได้สามด้าน ขนของขึ้นลงสะดวก คุ้มค่าทุกการขนส่ง หนึ่งในผู้นำยานยนต์ประหยัดพลังงาน ใหม่ทาทาซูเปอร์เอสซิตี้ใจแอนยักษ์ขยัน รถเพื่อการพาณิชย์ขนาด หนึ่ง ตัน ประหยัดคล่องตัว เหมาะกับการบรรทุกในเมือง ด้วยพลังเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี พื้นเรียบ เปิดได้ สาม ด้าน ขนของขึ้นลงสะดวก คุ้มค่าทุกการขนส่ง สำหรับธุรกิจอเนกประสงค์ใช้ในโรงงาน ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ขายส่งค้าปลีก หรือขายของเคลื่อนที่ ทาทาซูเปอร์เอสซิตี้ใจแอนหนึ่งในผู้นำยานยนต์ประหยัดพลังงาน
Modern Premium คืออะไร นี่คือมาตรฐานความมั่นใจล่าสุดสำหรับรถยนต์ในปัจจุบัน นี่คือการยกระดับความพึงพอใจในทุกระยะทางการใช้งาน ด้วยการรับประกันที่นานกว่า All New Hyundai Sonata Sport กำหนดมาตรฐานใหม่ของความมั่นใจบนความหรูหราพรีเมียมเต็มสมรรถนะ เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม Modern Premium กับการรับประกันที่นานกว่าได้แล้ววันนี้ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
Hyundai.
ถึงเวลาเปลี่ยนมาตรฐานใหม่ของ เอส ยู วี สู่มาตรฐานใหม่ของการใช้ชีวิต All New ซี อาร์ วี Life never be the same.
โลกแห่งความสุขสนุกไม่รู้ลืม ชุ่มฉ่ำในทะเลเทียมใหญ่ที่สุดในโลก สุดมันกับเครื่องเล่นมากมายได้ทุกวันที่สยามพาร์คซิตี้สวนสยามทะเลกรุงเทพ
อมรีออคิดพัทยา รีสอร์ทสวยคู่เมืองท่องเที่ยวระดับโลก ตอบโจทย์ทุกการพักผ่อน หรือวันหยุดสบายๆของครอบครัวและคู่รัก